สวัสดีครับนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะฮะของร้าน อีแตนสอเจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจ่าบอยก็มีอีแตนมานำเสนอนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีแตนสี่ล้อนะฮะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ สิบเอ็ด แรงนะครับ ตัวนี้มีเกียร์ slow นะครับเป็น slow ปลายเกียร์นะครับ ได้สตาร์ทนะครับสตาร์ทกุญแจนะครับตัวนี้ระบบไฟครบพร้อมทุกคัน นะครับ สวยๆเลยนะครับรถโครงสร้างสวยมากนะครับตัวนี้ น้ำหนักบรรทุกก็อยู่ สองถึงสาม ตันนะครับ ระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมันครับซัสซีหน้าสีเดิมสวยทั้งเส้นไม่มีดามไม่มีผุแหนบเป็นแหนบสองชั้นนะครับ ซัสซีสวยทั้งสองฝั่งนะครับเป็น slow ปลายนะครับ นี่ฮะ สโลปลายเกียร์นะครับ กระบะสวยแข็งแรงนะครับ บังฝุ่นใหญ่แต่งสวยๆให้แล้วนะฮะ พื้นสวยมากครับ นี่ครับพื้นสวย ไม่มีผุเลยนะครับ ยางดีสี่เส้นครับ ใช้งานได้นะครับจัดสีสวยทั้งสองฝั่งครับให้ดูนะฮะ ครับ สโลปลายเกียร์นะครับ ใหญ่ๆแรงๆเลยนะฮะตัวนี้ ไฟครบออกทุกจุดเดี๋ยวติดเครื่องลองขับให้ดูครับเปิดระบบไฟให้ดูนะครับ เอาติดเครื่อง นะ นี่ไฟเลี้ยวครับ อ่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกครบนะครับ นี่ฮะ นะครับไฟหรี่ไฟโชว์มีหมดนะครับนี่นี่ฮะ ไฟหรี่นะครับไฟโชว์ต่างๆนะครับ ด้านหน้าไฟต่ำไฟสูงออกครบนะครับนี่ครับ บีบแต่หน่อย มีระบบแต่มีอะไรเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ เอาดับเครื่องสตาร์ทใหม่หน่อย เอาสตาร์ท สตาร์ทที่เดียวติดเลยครับนิ่มๆเลยนะครับสตาร์ทกุญแจ เดี๋ยวสาธิตลองขับให้ดู รถขับดีวิ่งดีมากนะครับอีแตนสี่ล้อเกียร์ slow นะครับสตาร์ทกุญแจ มีน้องท่านใดนะครับหารถไปใช้งานนะครับ สนใจสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับจัดส่งในทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ครับ เบอร์โทรศัพท์พูดคุยศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่งครับ ขับดีนะครับเป็นรถห้าเกียร์ หกถอย เกียร์ slow ในตัวด้วยนะครับ สองถึงสาม ตันนะครับน้ำหนักบรรทุกคันนี้ เบอร์โทรศัพท์พูดคุย ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์นี้ ท่านใดสนใจก็ โทรศัพท์ add ไลน์พูดคุยกันนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้คันนี้ขอบคุณมากครับ